เกิดอะไรกับหัวใจบิ๊กทองภูมิจูบปากคุณชูชัยเพื่อพิสูจน์ว่า เมื่อนักแสดงหนุ่มบิ๊กทองภูมิมาเป็นแขกรับเชิญรายการ Club Friday Show พร้อมเผยมันเกิดอะไรกับหัวใจที่จูบปากคุณชูชัยเพื่อพิสูจน์ว่า อยู่ๆก็ไปจูบปากกับพี่ชูชัย บิ๊กทองภูมิหรือจริงๆผมเป็นเก้งเราไม่รู้สึกกับผู้หญิงแล้วรอบตัวเรามีแต่กระเทยแล้วคนก็มองว่าเราไปหลอกกระเทยกินอะไรอย่างนี้เราก็เลยไปลองคุยเล่นแหย่ดู ปรากฏว่า บิ๊กทองภูมิเรื่องนี้ไม่เคยพูดที่ไหนเลยหัวใจเต้นตึกตักเลี้ยวเฉยเลยแฟนเรามีเยอะมากอย่างนี้เราไม่ได้เรียกว่าเป็นแฟนเราก็จุ๊บได้หรือว่าเหมือนกับพี่ฉอดอย่างนี้กฎของการเป็นแฟนพี่บิ๊กพูดเสมอเป็นแฟนพี่บิ๊กสามีได้มีแฟนแล้วก็ได้เบื่อเมื่อไหร่หาคนอื่นก็ได้มีสามีใหม่ก็ได้แล้วเรา support สามีเขาด้วย พูดตรงๆบางคนพูดว่าบิ๊กหลุดบิ๊กบ้าไปแล้ว บิ๊กทองภูมิ เกิดอะไรกับหัวใจบิ๊กทองภูมิจูบปากคุณชูชัยเพื่อพิสูจน์ว่า เมื่อนักแสดงหนุ่มบิ๊กทองภูมิมาเป็นแขกรับเชิญรายการ Club Friday Show พร้อมเผยมันเกิดอะไรกับหัวใจที่จูบปากคุณชูชัยเพื่อพิสูจน์ว่า อยู่ๆก็ไปจูบปากกับพี่ชูชัย บิ๊กทองภูมิหรือจริงๆผมเป็นเก้งเราไม่รู้สึกกับผู้หญิงแล้วรอบตัวเรามีแต่กระเทยแล้วคนก็มองว่าเราไปหลอกกระเทยกินอะไรอย่างนี้เราก็เลยไปลองคุยเล่นแหย่ดู ปรากฏว่า บิ๊กทองภูมิเรื่องนี้ไม่เคยพูดที่ไหนเลยหัวใจเต้นตึกตักเลี้ยวเฉยเลยแฟนเรามีเยอะมากอย่างนี้เราไม่ได้เรียกว่าเป็นแฟนเราก็จุ๊บได้หรือว่าเหมือนกับพี่ฉอดอย่างนี้กฎของการเป็นแฟนพี่บิ๊กพูดเสมอเป็นแฟนพี่บิ๊กสามีได้มีแฟนแล้วก็ได้เบื่อเมื่อไหร่หาคนอื่นก็ได้มีสามีใหม่ก็ได้แล้วเรา support สามีเขาด้วย พูดตรงๆบางคนพูดว่าบิ๊กหลุดบิ๊กบ้าไปแล้ว บิ๊กทองภูมิ